สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยและดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านเป็นประจำทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ สี่ช่องทางที่เราพบกันเป็นประจำคือ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เอ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด True Vision ช่อง อาร์ สามสิบสอง และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต คลิกวิทยุศึกษาแล้วรับฟังกันย้อนหลังได้อีก หก เดือนหลังการออกอากาศทั่วโลกเลยค่ะ ช่วงนี้เรากำลังสรุปทบทวนเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งอาจารย์ใจเด็ดก็ได้เล่าเรื่องย่อข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ตอนนี้ก็มาค้างอยู่ที่สาระสำคัญของเรื่อง ซึ่งมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะคะ ดังนั้นเชิญติดตามกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับคราวที่แล้วก่อนจบรายการผมได้เฉลยกับอาจารย์พนอไปแล้วว่า เอ๊ะ ที่ชมเครื่องคาวหวานเนี่ยชมตอนไหนสรุปก็คือส่งชมฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีเมื่อยังทรงพระยศเป็นสมเด็จพระเจ้าหลานเธอ
ในรัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
เชิญต่อเลยค่ะ
ครับกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานเนี่ยเป็นวรรณคดีที่เราเรียกว่างดงามภาษาอะไรต่างๆนี่ก็ดีมากเลยนะครับแล้วก็เป็นวรรณคดีที่สะท้อนให้เห็นซึ่งเราพูดกันมากที่สุดเลยคือความละเอียดละออของความเป็นไทยของเรา
ค่ะ
คือไทยเราละเอียดละออนะครับไม่ใช่เยอะนะเด็กๆทั้งหลายต้องแยกแยะให้ถูกนะครับคำว่าละเอียดละออเนี่ยอาจารย์พนอเคยเรียนให้ทราบแล้วก็คือคำว่าประณีตนึกออกไหมครับ
บรรจง
คือทุกสิ่งทุกอย่าง
ใส่ใจ
นะในรายละเอียดทุกอย่างอะแล้วก็ละเอียดละออที่จะบรรจงประดิษฐ์ประดอยโภชนาหารเนี่ยจะหั่นหมูหั่นเนื้อหั่นผักอะไรเงี้ยก็
ต้อง
อืม
ดูแม้กระทั่งว่าหั่นขวางหรือว่าหั่นตามเส้นใย
อ่า
นะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะอ่าชิ้นหนาชิ้นบางนะ
นะครับ ครับ ครับ
โอ้
แต่ถ้าเด็กๆทั้งหลายมองว่าเยอะคืออย่างนี้เช่นจะหั่นถั่วฝักยาวอย่างอาจารย์พนอว่าเอาไม้บรรทัดมาวัดอย่างนั้นถือว่าเยอะ
โอ้อันนั้นเยอะ
อย่างนั้นเรียกว่าเยอะ
<laughs> เยอะแน่เยอะแน่
แต่ถ้าหากว่าวางบนมือแล้วหั่นตามข้อนิ้วเนี่ยถือว่าอากาเอาเนี่ย
ค่ะ กะเอา ห้า
คือพิธีรีตองแล้วก็หัวกับหางจะมีจุกถูกไหมครับ
ค่ะ
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งอย่าไปเสียดายมันเพราะเพราะมันปนอยู่แล้วมันไม่น่ากิน
อ่าเห็นไหมฮะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับหรือแม้แต่ผักบุ้งเนี่ยผักบุ้งหรือผักทอดยอดเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าพอได้มาซื้อมาทั้งกำแล้วหั่นเลย
ค่ะ ตัดชึบ เขาเด็ดเอานะคะ
เขาต้องเลือก อ่าใช่ไหมครับ
เขาต้องเอาใบไม่สวยออกนะคะ
อ่าถูกครับ
แล้วก็เด็ดให้มันติดก้านกับใบ
อ่านั่นแหละครับซึ่งกินยากมากเลย
อ่า เอ่อที่บ้านดิฉันมีวิธีแก้
นะครับ ครับ
ถ้าผัดผักบุ้งเมื่อไหร่นะคะ
ครับ
ไม่ใช้ช้อนเป็นหลัก เอาส้อมมาวาง
อ๋อซ่อมอ่าม้วน
เพราะว่ามันจะม้วนได้
อ่า
นั่นแหละค่ะ
เอาแหละนะครับเป็นการบรรจงประดิษฐ์ประดอยโภชนาหารนะฮะให้เลิศรสด้วยรสชาติอ่าสิ่งแรกเลยคือต้องอร่อยละแล้วก็วิลาสด้วยรูปลักษณ์แหม
โอ้โฮ
เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจ
ก็คือการตกแต่งอ่าสวยงามนะครับ
สวยงาม น่าดูน่ากิน
อ่านะครับตรงนี้แหละครับคือสะท้อนความเป็นอยู่ของคนไทยในสมัยต้นรัตนโกสินทร์
ซึ่งสงบศึกแล้ว
ครับ
บ้านเมืองไม่ต้องสู้รบตบมือกับใคร
ครับ
แล้วก็เริ่มที่จะรวบรวมของดีเข้ามาไว้ในพระนคร
ครับแล้วก็ในเนื้อหาที่เด็กๆม หนึ่งเรียนน่ะก็จะแบ่งเป็นชมเครื่องคาวชมผลไม้แล้วก็เครื่องหวานนะครับคราวนี้นอกเหนือจากการที่จะกล่าวถึงชื่อของอาหารที่นิยมในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ยังบอกอีกด้วยว่าอันนี้คืออาหารคาวอันนี้คืออาหารหวานคือแบ่งประเภทให้ด้วยบอกลักษณะไว้ให้ด้วยเลยนะครับเอายกตัวอย่างมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้ใฝ่ฝันหาดูตามตัวหนังสือไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าอาจารย์อ่านแล้วพินิจให้ดีอาจารย์จะพบอะไร
ค่ะ จะรู้ว่าจุดเด่นของมัสมั่นเนี่ยมันมีเครื่องปรุงอะไรอยู่บ้าง
อ่านั่นข้อที่หนึ่งถูกต้องครับ
สอง
ครับ
ได้กลิ่นด้วย
อ่ะ
สาม ได้ความรู้สึกด้วย
ครับ
หอมยี่หร่ารสก็คือรสมันจัดจ้านเนาะ
อ่ะเผ็ดเผ็ดละอ่ะเผ็ดละ
อ่ะ อ่ะ ถ้าใครได้กลืนก็คือได้กินใช่ไหมคะ
อ่ะกินเข้าไปอ่ะ
มันก็จะมีความรู้สึกคิดถึงอยากกินอีกอะ
คือไม่ใช่คนทั่วไปเนี่ยนะครับชายใดนะ
ใครก็ตาม
อ่ะผู้ชายคนไหนคือเน้นตรงนั้นน่ะนะครับก็แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยกินแกงไก่อันเนี้ยคงไม่ได้ติดใจแล้วเท่าไหร่แต่ผู้ชายกินแล้วติดใจอย่างนั้นใช่ไหมครับ
<chuckles> ดิฉันว่าเขาไม่ได้ระบุแยกขนาดนั้นหรอกนะ
เปรียบเทียบไงครับนี่คือการเล่น
อา เล่นเล่น
วรรณศิลป์
ค่ะใช่
เห็นไหมฮะ คือหมายความว่าอร่อยหรือไม่อร่อยไม่สามารถจะพิสูจน์หรือว่าทำให้เห็นได้ชัดเจนแต่บอกผู้ชายคนไหนก็ตามแต่ได้กินเข้าไปมาเลย
ได้กินเข้าไปแล้วนะติดใจทุกคนแหละแล้วอยากกินอีก
ติดใจทุกคน อยากกินอีก
อา
นาน
เป็นคำพิสูจน์เลย
อ่านะก็เลยบอกว่าอาหารเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เป็นความในพระราชฤทัยแล้วเหมาะสมด้วยเห็นไหมครับเออแค่บอกว่าชายใดได้กลืนแรงอยากให้ใฝ่ฝันหาลงไปลึกถึงว่า
เก็บไปฝันถึงเลย
เอ อนะว่าโอ้โหฝีมือไม่ใช่ธรรมดานะนี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช
นะติดใจไปขนาดนั้นอ่ะดูต่อนะครับ
่ ค่ะ
ล่าเตียงคิดเตียงน้องนอนเตียงทองทำเมืองบนลดหลั่นชั้นชอบกลยนอยากนิดคิดแนบนอนคำว่านิดเนี่ยไม่ใช่นอนหนูสระอีดอเด็กนะครับมาจากคำว่านิทรานั่นแหละแต่ไม่ต้องใส่สระอา นิดนอหนูสระอีทอทหารรอเรือการันนิดแปลว่านอนอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นคนโตเราก็รู้ทันทีเลยแต่เด็กมหนึ่งจะรู้ไหมเนี่ยว่าอะไรมันเตียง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 อะไรเนี่ยอ่า
เขาพูดถึงอาหารที่ชื่อล่าเตียง
อ่ะแล้วเป็นไงครับ
ก็คำว่าเตียง มันก็ไปพ้องกับคำว่าเตียงนอนถูกไหม
แท่นบรรจถรอ่ะอย่างเงี้ยอ่าราชาศัพท์
อาก็เลยคิดไปถึงบรรยากาศตรงนั้น
อย่าลืมนะครับว่ายังไม่ได้อภิเษกนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้อภิเษกแต่
ก็คิดหวังไง
คิดยาวไป
คิดหวังไง
วาดภาพมโนไปแล้ว
อาว่าแหมเนี่ยอยากจะได้ร่วม
โอ้โห อ่ะ
สนิทนิทรา
อ่ะ อ่าอภิรมสมสองอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย
อา นั่นแหละค่ะคิดไป
ลดหลั่นฉันชอบคนยนอยากนิดแค่มองเห็นล่าเตียงคิดยาวไปถึงแท่นบรรจถรนู่นน่ะแล้วก็มีน้องมานอนอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อา นั่นแหละขนาดนั้นเลย
น่าคิดลึกไปขนาดนั้นเลย
ค่ะ
แต่แล้วเห็นรุมรุมสวงเศร้ารุ่มรุ่มเร้าคือไฟฟอนเจ็บไกลใจอาวรณ์ร้อนรุมรุ่มกลุ้มกลางสวงตอนแรกมองเห็นล่าเตียงมีความสุขเชียวแต่พอกำลังเพ้อฝันอยู่อย่างนั้นแหละหันไปเห็นหลุมเข้าเป็นไงครับอาจารย์พนอ
เศร้าเลย
ใช่ไหมครับ
ต้องมีอะไรสักอย่าง
กลายเป็นความเศร้าพระราชฤทัยเลยเพราะว่าความรักตอนนั้นยังเหมือนยังเด็กอยู่นึกออกไหมครับยังไม่ถึงเวลา
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่ยนอยากนิดคิดแนบนอนมันก็
ยังฝันสลายอยู่
ฝันสลายนั่นแหละเพราะหลุมนี่แหละทำให้เกิดความรู้สึกตรงนั้นอันนี้คือจุดหนึ่งที่เราทำให้เห็นว่าในกาบเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงอาหารอย่างเดียวล่าเตียงคิดเตียงน้องนอนเตียงทองทำเมืองบนบอกอะไรครับอาจารย์พนอ
ไม่ใช่หญิงชาวบ้านนะ ใช่ไหมคะ
ครับ
คนที่จะนอนเตียงทองเนี่ยต้องมียศถาบรรดาศักดิ์นะ
แล้วเตียงนี่มาจากไหนครับ
ทำมาจากเมืองบนก็คือมาจากทางเหนือละมั้ง
ล้านนาเห็นไหมฮะ
มาจากเมืองบนก็คือทางเหนือ ทางเหนือ
อ่าทางเหนือ
ทางเหนือก็คือล้านนา
ครับ
ที่มีไม้สักเยอะๆ
ถูกต้องนี่แหละเพราะฉะนั้นทำไมเครื่องไม้ทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะแกะสลักด้วยไม้สักด้วยอะไรทำไมคนนิยมไปเชียงใหม่เชียงรายลำปางแพร่อ่านะครับเพราะ
เพราะมันมีมากมาย เมื่อก่อนนี้ส่งออกเป็นอันดับต้นของเศรษฐกิจเลยนะ
ใช่ครับเห็นไหมฮะเนี่ยถ้าเรามองแค่อาหารอย่างเดียวมันก็จะได้แค่ความรู้ตรงนั้นแต่เรามองต่อไปเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแท่นพระบรรทมหรือแท่นบรรจถรเนี่ยก็ใช้ไม้สักซึ่งปิดทองแล้วสวยต่อไปนอกจากนั้นแล้วอาจารย์พนอครับยังแสดงถึงความรุ่งเรืองผมบอกว่าแสดงความรุ่งเรืองของกรุงรัตนโกสินทร์ทำให้มีการติดต่อค้าขายกับชนต่างชาติอ่ะให้เห็นเลยว่าสัมพันธไมตรีกับคนต่างชาติมีการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอาจารย์เคยได้ยินคำว่าน้ำปลาญี่ปุ่นไหม
ค่ะ จำได้ว่ารสดีด้วยน้ำปลาญี่ปุ่นล้ำย้ำยวนใจ
อ่ะบทนี้บอกว่ายำใหญ่ใส่สารพัดวางจานจัดหลายเหลือตรา รสดีด้วยน้ำปลาญี่ปุ่นล้ำย้ำยวนใจ
แสดงว่าญี่ปุ่นต้องทำน้ำปลาแบบใหม่เข้ามาขาย
ครับ
แล้วเจ้านายได้เสวย
ครับ
แต่ชาวบ้านอย่างเราก็คงจะน้ำปลาดิบหมักเอาแล้วก็มาเคี่ยวต้มนั่นแหละ
ครับ ของไทยเราใช้อะไรแทนน้ำปลาครับ
เขาใช้เกลือเหรอคะเกลือแต่ว่าถ้าคนโบราณแถวบ้านดิฉันเขามีน้ำปลาใช้กันนะคะ
เกลือ
หมักเอาเอง
จริงๆแล้วเนี่ยน้ำปลาเนี่ยอาจารย์พนอมคนไทยทำไม่เป็น
อ๋อ มาเรียนรู้เอาจากญี่ปุ่นเหรอคะ
จีนครับจีน
อ๋อ
ผมได้มีโอกาสดูรายการเขาจะตั้งอยู่แถวแถวสี่กักพญาศรีใจกลางเมืองแล้วนี่แหละครับ
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยเรามีแค่เพียงเกลือแต่ว่าเราไปได้ความรู้จากจีนในการทำน้ำปลาเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาทำน้ำปลาหมักน้ำปลาครั้งแรกเนี่ยอาจารย์พนอครับส่งขายได้ไม่เกินนครสวรรค์คนไม่รู้จักน้ำปลาแล้วบอกเหม็นคาว
ค่ะ อ๋อ
ไม่เอาไม่ให้กินกินเกลืออย่างเดียวคนไทยกินเกลือมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
ค่ะ
เรามาได้ความรู้เรื่องน้ำปลาเนี่ยจากจีนแสดงว่าจีนเนี่ยเป็นต้นตำรับของน้ำปลาถูกไหมครับแต่น้ำปลาจีนก็คือน้ำปลาที่เรากินอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ อ้อ
แสดงว่าเหนือกว่าน้ำปลาจีนคือน้ำปลา
ญี่ปุ่น
นี่ไงคราวนี้น้ำปลาญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาตอนไหนก็เพราะว่าเราติดต่อค้าขายเห็นไหมครับเราได้เห็นภาพอย่างอื่นด้วยนอกเหนือจากยำใหญ่ใส่สารพัดและเป็นไงครับวางจานจัดเนี่ยแค่คำนี้ก็
จัดสวย
จัดสวยมากนะครับแต่ว่าที่อร่อยเนี่ยเป็นเพราะว่าน้ำปลาญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเรามีสัมพันธไมตรีกับญี่ปุ่นเราค้าขายกับญี่ปุ่น
ค่ะ
นั่นคือความสัมพันธ์ที่ยาวนานถ้าหากเรานับแค่ตรงนั้นน่ะคือในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมาถึงปัจจุบันเนี่ยกี่ปีแล้วครับอาจารย์พนอแล้วก็เป็นความผสมผสานเราอย่ามองว่าอาหารไทยคือไทยแท้แต่เราสามารถผสมผสานกับวัฒนธรรมกับชาติอื่นกับรสชาติอาหารอย่างอื่นได้ซึ่งปัจจุบันทุกคนคงตอบคำถามนี้ได้ชัดเจนเลยเห็นไหมฮะเราไปกินอาหารบางอย่างอย่างเช่นไก่แซบทุกคนรู้จักไก่แซบถูกไหมครับไก่แซบคืออะไรครับ
ค่ะ ไก่แซ่บ รสจัด ๆ อะ มีพริก มีอะไรก็ไม่ทราบแหละ
คือไก่เนี่ยเป็นไก่ทอดของฝรั่งเด็กๆรู้จักดีไก่ทอดเนี่ยแต่เขาไม่ได้ทอดแบบฝรั่งนะครับเขาทอดแบบอีสาน
ก็เลยแซ่บเหรอคะ?
แซบครับพูดง่ายๆก็คือเอาเครื่องของลาบนี่แหละมาใส่
อ๋อ
อ่าเนี่ยนี่คือการพลิกแพลงเรามองว่าพลิกแพลงแต่แท้จริงแล้วมันคือการผสมผสานหรือการกลมกลืนวัฒนธรรมเห็นไหมครับคนไทยเคยกินแต่ของอีสานที่แบบแซบแซบหลายเด้อนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เอามาผสมกับฝรั่งให้กลายมาเป็นไก่แซบนี่คือวิธีการผสมผสานซึ่งอย่าตื่นเต้นเรามีมาตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์แล้ว
<chuckles>
เห็นไหมครับยำใหญ่เนี่ยเป็นไงเราก็ใส่น้ำปลาญี่ปุ่นถึงได้อร่อย
ค่ะ อร่อย
แล้วก็ย้ำยวนใจอาจารย์พนอลองบอกคำนี้
ย้ำยวนใจ คือมันเกิดความรู้สึกรัญจวนใจคิดถึงคนทำไปด้วยล่ะมั้ง
นี่แหละคือไม่ได้ว่าโอ้อร่อยอร่อยอร่อยคืออย่างเราก็ได้แค่นั้นถูกไหมครับแต่ว่า พระองค์ทรงรำลึกลงไปอีกว่าฝีมือใครเนี่ยทำให้ความรักมากขึ้นเพราะว่ารสชาติเนี่ยไม่เหมือนกับที่คนทั้งหลายทำต้นเครื่องอาจจะใช่ไหมฮะทำธรรมดาแต่พอมาถึงฝีพระหัตถ์แล้วก็ต้องยอมรับว่ายอดมากนะครับกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานเนี่ยนอกจากจะแสดงถึงพระปรีชาสามารถทางกวีของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยที่ทรงพระราชนิพนธ์ได้อย่างไพเราะเนี่ยยังทำให้เห็นภาพความวิจิตรงดงามของศิลปะอาหารชาววังนะครับคือเราไม่คุ้นเคยกับชาววังเพราะเราเป็นชาวบ้านแล้วเราก็คิดว่าอาหารชาววังเนี่ยคงจะต้องในสมัยผมเป็นเด็กนะฮะคนพูดถึงอาหารชาววังเนี่ยผมนึกถึงแบบอาหารของเทวดาของนางฟ้าอะไรไปประมาณนั้นอาจารย์พนอแต่พอเราเรียนเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานถึงได้อ๋อไงฮะ
ค่ะ
อ๋อเลยว่าอ๋อแท้จริงก็คือเหมือนอาหารชาวบ้านนี่แหละเพียงแต่
แต่ว่าวิจิตรบรรจง
ครับประดิษฐ์ประดอยไงหนึ่งเป็นความรักอย่างหนึ่งสองเป็นความจงรักภักดีอย่างหนึ่งก็เลยทำให้นึกถึงว่าอ๋อเวลาที่ย่าจะใส่บาตรแม่จะใส่บาตรหรือพ่อจะใส่บาตรเนี่ยถึงไม่ถึงได้บอกว่าโอ้นี่ทำให้ดีนะอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องแบ่งไว้ก่อนนะ
อ่าอย่างเงี้ย
เราจะกินก่อนไม่ได้นะ
ครับ
อา
อ่าข้าวเนี่ยไม่ใช่
ปากหม้อ
เออค่อยๆทำให้ซุยๆอ่ะนึกออกไหมครับ
ค่ะ ๆ
โอ้คือทุกอย่างประณีตบรรจงหมดเลยทัพพีก็
ของที่ดีที่สุด
ยังดี ที่บ้านผมเนี่ยคุณแม่จะมีทัพพีที่ดั้มกับตัวทัพพีเนี่ยเป็นมุกนั่นแหละเราจะมาใช้เวลามีงานอย่างเงี้ยใส่บาตร
ค่ะ ที่บ้านก็จะเป็นขันลงหิน
อ่านั่นแหละครับ
เวลาจะใช้ที่ขัดส้มมะขามกันเข้าไป
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นความวิจิตรงดงามของไทยเราเอาละบอกว่ายังทำให้เห็นภาพความวิจิตรงดงามของศิลปะอาหารชาววังที่อยู่คู่กับกุลสตรีสยามเออเสียดายไหมกุลสตรีสยามก็คือผู้หญิงไทยในสมัยก่อนเราไม่เห็นภาพนั้นแล้วเพราะคุณย่าคุณยายก็ท่านก็จากเราไปหมดแล้ว
<laughs> ค่ะ
และถ้ามาเป็นสมัยใหม่นี้ผมว่าแต่งผมถืออ่า
ก็คือสาธิตให้ดู
ผมว่าแต่งอ่ะมันเป็นแอปแต่งภาษา
ก็คือสาธิตให้ดูไง แหม เขาอุตส่าห์พูดเป็นเชิงวิ่ชาการกันแล้ว
ไม สาธิตให้ดูก็ไม่ใช่เนื้อแท้ผู้หญิง
ก็ไม่ใช่ไงคะ สาธิตให้ดู
หญิงไทยปัจจุบันไม่ใช่กุลสตรีสยาม
ถูกต้อง
เพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งเวลาสองสภาพของเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำให้ความเป็นกุลสตรีสยามหายไปนะครับแล้วในต่างจังหวัดเนี่ยยังคงมีสภาพอย่างนี้อยู่แต่ว่าก็ไม่มีปู่ย่าตายายให้ดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
เพราะว่าปากท้องเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าหากว่าเรายังอยากจะเห็นกุลสตรีเนี่ยผมว่าดูที่ลาวน่าจะยังพอเห็นนะลาวเขายังคงสภาพเดิมๆ
อ๋อ แต่นั่นเขากุลสตรีลาวนี่คะ
ถูกต้องครับแต่ว่าผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าเขาเขา
<chuckles> เขายังมีและรักษาสืบมาจนวันนี้ได้
ใช่ครับใช่
เขายังแต่งชุดเรียบร้อย แต่งกายแบบมั่นใจ
อืมอืม
เนี่ยค่ะแถว ๆ ที่ทำงานดิฉันเนี่ยก็จะเห็นสุภาพสตรีลาวแต่งตัวสวย ๆ มาเดินอยู่เลย
อ่าแล้วก็ที่ชื่นชมให้คะแนนนิดนึงคือญี่ปุ่นเด็กวัยรุ่นเขานี่โอ้โหแบบวัยรุ่นจ๋ามากเลยเหมือนไทยเราเนี่ยแต่เมื่อถึงเทศกาลเขาก็กิโมโนนะเขาก็เรียบร้อยเขาก็สงบแต่ไทยเราจะเทศกาลหรือไม่
อ้อ ค่ะ มีๆ ๆ ๆ
มีไหมฮะ
ขบวนพาเหรด
อ๋อ ก็แค่ตรงนั้นเองก็ไม่ได้ตำหนิอะไรเพียงแต่ว่าทำไมเราไม่คงความเป็นไทยของเราไว้เป็นหลักในหัวใจแล้วส่วนเราจะไปปรุงแต่งข้างนอกตามการตามวาระตามยุคตามสมัยตามเทรนด์อะไรก็ตามแต่ตามสบายแต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งแล้วคุณก็กลับมาในสภาพที่เป็นไทยอย่างเดิมเราจะอยู่อย่างเป็นสุขเพราะคนไทยเราเนี่ยไม่ปรุดปลาดพูดง่ายๆไม่กระโตกกระตากค่อยๆเป็นไปเนี่ยเอาละไม่เพียงแต่ความงามที่ปรากฏแก่สายตาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสุนทรีแห่งรสชาติก็คือรสชาติอาหารซึ่งในปัจจุบันตำรับอาหารคาวหวานและผลไม้ชนิดต่างๆยังคงเป็นที่รู้จักกันดีในสังคมไทยทุกวันนี้ก็หมายความว่ายังมีให้เห็นบ้างแต่ไม่มีทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับสาระสำคัญก็จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เครื่องคาวนะครับใช้คำว่าเครื่องคาวนะหรืออาหารคาวนั่นแหละที่ปรากฏในคำประพันธ์ก็ได้แก่แกงมัสมั่นไก่ยำใหญ่ตับเหล็กลวกหมูแหนมจดทันไหมเนี่ยนะครับเอาทวนใหม่นะแกงมัสมั่นไก่ยำใหญ่ตับเหล็กลวกหมูแหนมก้อยกุ้ง แกงเทโพ น้ำยาแกงอ่อม ข้าวหุงเครื่องเทศ แกงคั่วส้ม พล่าเนื้อล่าเตียง รุ่มรังนก ไตปลาแซงว่า อันนี้คือเครื่องคาวหรืออาหารคาว
ค่ะ
นะครับ กาเพชมเครื่องคาวหวานมีลักษณะเป็นนิราศเพราะอะไรครับอาจารย์พนอ
คร่ำครวญถึงนางอันเป็นที่รัก เห็นอย่างนี้ก็เชื่อมโยงความคิดไปถึงนางอันเป็นที่รัก ซึ่งเป็นลักษณะของนิราศ
ลำพึงลำพัน
ค่ะ
นะเป็นบทคล้ายๆนิราศอ่ะนะครับ กาเพชมเครื่องคาวหวานเป็นบทประพันธ์ที่นักวรรณคดีนิยมจัดว่าเป็นวรรณคดีบริสุทธิ์อาจารย์ต้องอธิบายไหมวรรณคดีบริสุทธิ์ฝรั่งเรียก pure literature ก็คือไม่ได้มุ่งเน้นในเนื้อหาเป็นหลักคือคำว่าไม่ได้มุ่งเน้นหมายความว่าไม่ใช่เอาของปลอมมาเขียนเอาของจริงนี่แหละแต่ว่าตรงนั้นคือเอาความจริงมานึกออกไหมครับแต่ไปเน้นความงดงามเน้นความงดงามของภาษาเป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้จัดว่าเป็นวรรณคดีบริสุทธิ์คิดว่าล่าเตียงคิดเตียงน้องทำไมถึงคิดตรงนั้นมีความงามอยู่ตรงไหนอันนั้นคือการเรียนในแง่ของวรรณศิลป์หรือความงดงามวรรณคดีบริสุทธิ์เขาจะเรียนเอาแต่เฉพาะความงดงามกาบเห่ชมเครื่องคาวหวานนี้มีลักษณะตรงกับกาบเห่เรือของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้งกาบของใครมาก่อนใครอาจารย์พนอจำได้ไหมเอ่ย
ค่ะ อ้าว อันนี้รัชกาลที่สอง
ครับ
บางส่วนเป็นสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
อ่า
เจ้าฟ้ากุ้งสมัยอยุธยานะคะ
อ่าเป็นพระราชโอรสในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
ค่ะ
อยุธยาเพราะฉะนั้นกาบเห่ชมเครื่องคาวหวานก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับของพูดง่ายกาบเห่เรือของเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเอง
ค่ะ
คราวนี้เรามาดูคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์เรื่องภาษาเพราะเราบอกแล้วว่าเขาจัดว่าเป็นวรรณคดีบริสุทธิ์ก็คือเล็งที่ความงามของภาษาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันซิว่าวรรณศิลป์ด้านภาษาในกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานเนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้ค่อนข้างอาจจะละเอียดไปนิดนึงแต่ว่าเมื่อเรียนแล้วเราต้องรู้เอาละอันแรกนะครับคือการเพิ่มความไพเราะด้านเสียง ข้อแรกเพิ่มความไพเราะในโคลงอ่ะไหนบอกกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานมีโคลงได้ยังไงล่ะ
ก็กาพย์เห่เรือก็ต้องขึ้นต้นด้วยโคลงก่อนหนึ่งบทไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับที่เราเรียกว่าโคลงเกริ่นเพราะฉะนั้นแค่บทแรกเท่านั้นเองก็มีลีลาของวรรณศิลป์ทางด้านภาษาให้เห็นชัดเจนเลยอ่าดูนะครับผมไม่บอกว่าคืออะไรแต่ผมจะยกตัวอย่างแกงไก่มัสมั่นเนื้อนพคุณพี่เอ๋ยวรรคแรกลงท้ายด้วยคำว่าเนื้อใช้พยัญชนะต้นคือตัว
นอหนูไหมคะ
นอหนู
ค่ะ
วรรคที่สองนพคุณ
ก็นอหนู
อย่างนี้ถือว่า
สัมผัสใช่ไหมคะ
ใช้พยัญชนะสัมผัสกันนะฮะ
ค่ะ
หอมยี่หร่ารสฉุน ฉุน
ชอชิง
ชอชิงเฉียบร้อน
ชอชิง
นี่ นะครับชายใดบริโภคพุนพิศวาสหวังนา
เสียงพอด้วยกันถึงจะตัวหนึ่งพอพานตัวหนึ่งพอสำเภาก็ไม่เป็นไร
อ่า นี่แหละครับอันนี้คือการเพิ่มเสียงไพเราะแล้วก็เวลาที่เราแต่งโคลงเวลาผมสอนนิสิตแต่งโคลงเนี่ยผมจะเน้นตรงนี้ว่าไหนๆเมื่อแต่งแล้วเนี่ยก็ขอให้มีสัมผัสพยัญชนะระหว่างวรรคแรกกับวรรคที่สองหน่อยเถอะ แล้วจะแลดูเหมือนกับว่าเพราะและดี
ตั้งใจอะค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเราก็แต่งยังไงก็ได้นึกออกไหมครับก็ไม่จำเป็นต้องมีสัมผัสแต่ถ้าเราฝึกให้เป็นพยัญชนะต้นตัวเดียวกันก็จะดีหรือถ้าไม่ได้พยัญชนะต้นตัวเดียวกันใช้เสียงพยัญชนะเหมือนกันก็ได้อย่างเช่นที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยชายใดบริโภคพุนพุนชะแปลว่าอาหารถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช้พอสำเภาเป็นพยัญชนะต้นแต่พอพิศวาสเนี่ยใช้พอพานแต่ก็เสียง
เสียงเดียวกัน
อ่าเสียงเดียวกันเห็นไหมครับคำสุดท้ายในวรรคหน้าให้สัมผัสกับคำแรกในวรรคหลังในบาทเดียวกัน ก็คือเนื้อกับนบฉุนกับเฉียบพุนกับพิษอันนี้สิ่งแรกคือความงาม นะครับต่อไป จะมีลักษณะพิเศษที่เพิ่มความไพเราะในโคลงแค่โคลงบทเดียวอาจารย์พนอครับนี่ดีนะไม่ได้แต่งหลายบทนี่แค่บทเดียวนะเนี่ยเพิ่มความไพเราะโดยการเพิ่มสัมผัสภายในวรรคพูดถึงสัมผัสในเด็กๆทั้งหลายท่านผู้ฟังทั้งหลายหรือทั้งอาจารย์พนอก็คงเข้าใจถึงกลอนถูกไหมครับคือมีสัมผัสร้อยอยู่ข้างในวรรคน่ะในวรรคเนี่ยคือไม่ได้เขียนธรรมดาฉันไปแล้ววันนี้อย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่มีสัมผัสแต่นี่มีสัมผัสภายในครับอาจารย์พนอ
ค่ะ
อ้าวผมไม่บอกว่ามีอะไรบ้างแต่ผมจะเริ่ม ผลชิดแช่ อิ่มโอเอมใจอาจารย์เจออะไรบ้าง
ชิด แช่
อ่ะ
หนึ่งคู่
อ่ะ
อิ่ม โอ เอมอีกสามตัว
นี่ไงครับ นี่แหละนี่แหละคือการเพิ่มสัมผัสภายในคือจริงๆแล้วชิดกับแช่อิ่มกับโอนี่ก็ถือว่าเป็นภายในวรรคถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่พอโอกับเอมมันเหมือนข้อเมื่อกี้ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้คือกระโดดไปอีกวรรคหนึ่งไปสัมผัสอีกวรรคหนึ่งนะครับดูนะ
ค่ะ
หอมชื่นกลืนหวานในอกชู้อาจารย์เจออะไร หอมชื่นกลืนหวานในอกชู้
ชื่นกับกลืนไหมคะ
นี่ไงใช่ครับเมื่อกี้ชิดกับแช่เป็นสัมผัสอักษร
อักษร
แต่พอชื่นกับกลืนเป็น
เป็นสระ
อ่านะครับในบาทที่สาม รื่นรื่นรสรมใด
สระอือสองคำ แล้วก็ตัวรอเรือสี่คำเลยค่ะ
คือสัมผัสอักษรสี่ตัวเลย
ใช่
นะครับรื่นรื่นนั้นถือว่าเป็นคำซ้ำถูกไหมครับดีไม่เป็นอภาษนะถ้าเป็นอภาษจะเป็นละลื่นคำว่าลื่นลื่นเฉยๆก็คือซ้ำคำแต่ใช้รอหมดเลยนะครับบาทสุดท้ายหวานเลิศเหลือรู้รู้ แต่เนื้อนงพานอาจารย์เจออะไร
เจออะไร
เจอ
เลิศ
เลิศกับ
เหลือ
เหลือ
แล้วก็รู้รู้
อารู้รู้
อ่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เนื้อกระนง
เนื้อนี่ไงครับอันนี้คือวรรณศิลป์ด้านภาษา
ค่ะ
เราเห็นได้เลยว่า นอกจากว่าจะเพิ่มระหว่างวรรคแล้วภายในวรรคยังมีสัมผัสด้วย
สัมผัสได้ด้วย
อาอาจจะเป็นสระก็ได้หรืออักษรก็ได้ครับ
ค่ะ อักษรก็ได้
อ่ะอีกข้อหนึ่งนะครับเพิ่มเสียงไพเราะในกาพย์คราวนี้มากาพย์บ้างนะโครงจบไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ในกาพย์เนี่ยก็จะมีทั้งสัมผัสอักษรแล้วก็สัมผัสสระให้เห็นเลยอ่าดูนะเดี๋ยวอาจารย์ช่วยขยายความนิดนึง ก้อยกุ้งปรุงประทินเอาแค่นี้ก่อนก้อยกุ้งปรุงประทินอาจารย์เจออะไรครับ
เจอก้อยกับกุ้ง
ก้อยกับกุ้ง
ค่ะ
ต่อไป
ปรุงกับประ
ปรุงกับประ
ค่ะ
อะไรต่อไป ก้อยกับกุ้ง
ก้อยกับกุ้ง กุ้งกับปรุง
อักษร อ่าแล้วก็ปรุงกับปลาอักษร
ปรุงกับประอักษร
แล้วก็กุ้งกับปรุง
ค่ะเป็นสระ
สระ เอาละ วางถึงลิ้นดิ้นแดโดย
ลิ้นกระดิ้น
อ่ะ
แล้วก็ดิ้นกระแดโดย
อ่าดิ้นแดโดยเป็นสัมผัสอักษร
ค่ะ
นะดิ้นแดโดยแต่ว่าก่อนจะดิ้นเนี่ยมีคำว่าลิ้น
ลิ้นกระดิ้น
เพราะฉะนั้นลิ้นกับดิ้นเป็นสระอ่าแล้วก็
สระ แด
ดิ้นแดโดยเป็น
อักษร
อักษร
ค่ะ
รสทิพย์หยิบมาโปรย
ทิพย์กระหยิบ
อ่าทิพย์กับหยิบ
สระ
หรือจักเปรียบเทียบทันขวัญ
เปรียบกระเทียบ
อ่ะ
ทันกับขวัญ
อ่ะเทียบกับทันล่ะ
เทียบกับทันอีกคู่หนึ่งเป็นอักษร
อ่า นี่แหละคือความงดงามที่เราเห็นว่ามีลูกเล่นเยอะมากเลยโดยเฉพาะยิ่งสัมผัสในเราเคยมองว่ากาพย์ไม่ต้องมีสัมผัสในแต่กลายเป็นว่ากาพย์ในเหตุชมเครื่องคาวหวานพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยมีสัมผัสในแล้วก็ไม่ใช่สัมผัสสระอย่างเดียวมีสัมผัสอักษรด้วยนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงสัมผัสในของกาบแต่ว่าเป็นเครื่องคาวนะครับก้อยกุ้งเนี่ยเรามาดูในบทเหผลไม้ก็มีนะครับหมากปลางนางปอกแล้วหมากปรางนางปอกแล้วอาจารย์เจออะไรเอ่ย
ปรางกับนาง
อ่าปรางกับนาง
แล้วก็ปรางกับปอกได้ไหมคะ ไม่ได้
ปรอกับปอไม่ใช่คนละเสียงอ่าไม่เป็นไร
ไม่ใช่เนาะ อ่ะไม่เป็นไรได้คู่นึงแล้ว
ใส่โถแก้วแพล้วพรายแสง
แก้วกับแพร้ว แล้วก็แพร้วกับพราย
อืม อ่าถูกต้องครับยามชื่นรื่นโรยแรง
ชื่นกระรื่น
ครับ
แล้วก็รื่นโรยแรง
อ่านะครับคล้ายๆวางถึงลิ้นดิ้นแดโดยคล้ายๆเลยเนาะ
ค่ะ
ชื่นกับรื่นเป็นสระแล้วก็รื่นโรยแรงเป็นอักษร
ค่ะ
ปลางอิ่มอาบซาบนาสา
อิ่มอาบเป็นอักษร
อ่ะ
อาบกระซาบเป็นสระนากษาก็เป็นสระ
สระอ่า ครับอาจารย์ลืมคำว่าซาบกับสา
ซาบกับสาเป็นอักษรอีกคู่หนึ่ง
ใช่เป็นอักษรแต่ว่าเป็นอักษรระหว่างเสียงอักษรคู่กับอักษร
ต่ำอ่า ต่ำคู่กับอักษรสูง
อักษรสูง นี่แหละคือความงดงามของการเพิ่มเสียงไพเราะในกาพย์นะครับ
หมากปรางคงรู้จักนะคะ มะปรางนั่นเอง
ครับ
มะปรางเนี่ยปอกแล้วเขาก็ทำมะปรางริ้ว หลายคนงงมันจะเป็นริ้วได้ยังไงขาดกันเหรอ เขาใช้มีดที่คมกริบและบางเฉียบ มาปอกให้เปลือกของมันเนี่ยหลุดออกจากเนื้ออย่างบางๆ และแต่ละชิ้นที่ปอกออกไปเนี่ยเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นรอยที่เกิดขึ้นบนเนื้อมะปรางมันจะเป็นรอยริ้วเท่าๆกัน อาจจะขวาง เฉียง หรือตรงก็ได้ เรียนมีแม่แบบคือผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาคนแรกที่เป็นผู้บังคับบัญชาของเรา ท่านทำมะปรางริ้วสวยมาก
ครับ
ชนิดได้ลงนิตยสารที่มีชื่อเสียงของประเทศ และท่านก็เก็บภาพไว้ให้พวกเราดูด้วยค่ะ พวกเราเคยได้รับประทานมะปรางริ้วของท่านด้วย
โชคดีไปครับ
ค่ะ ตอนที่ท่านเกษียณอายุราชการท่านดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านชื่อนภาพงษ์พิพัฒน์
อืม
อาจารย์ใจเด็ดมาทำรายการก็จะเห็นรูปท่านอยู่ที่โถงชั้นล่าง
อืม ครับ
นี่คือแม่แบบของพวกเรา ฟังเพลินๆ หมดเวลาอีกแล้วค่ะ อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินก็คงจะลาท่านไปเพียงนี้ มาติดตามเรื่องราวของกาบเห่ชมเครื่องคาวหวานกันต่อในรายการคราวต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ